ญาติโยมเคยสงสัยไหมว่าคนเราจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้จริงหรือ วันนี้อาตมาจะมาเล่านิทานธรรมะ เรื่องราวขององคุลิมาล โจรผู้เหี้ยมโหด กลับใจสู่พระอรหันต์ องคุลิมาลเดิมชื่ออหิงสกะ เป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่เฉลียวฉลาด แต่ด้วยความริษยาของเพื่อนทำให้เขาถูกอาจารย์ใส่ร้าย จนต้องกลายเป็นโจร อาจารย์หลอกให้เขาฆ่าคนหนึ่งพันคน เพื่อแลกกับวิชาศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่ฆ่าคน องคุลิมาลจะตัดนิ้วเก็บไว้ จนกลายเป็นที่มาของชื่อ องคุลิมาล แปลว่า ผู้มีนิ้วเป็นพวงมาลัย ความเดือดร้อนของชาวบ้านแผ่ขยายไปทั่ว ทำให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์ทรงเสด็จไปโปรดองคุลิมาล องคุลิมาลเห็นพระพุทธเจ้าก็โกรธ ตะโกนว่า หยุด สมณะหยุด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านสิยังไม่หยุด องคุลิมาลชงน สงสัยว่าพระพุทธเจ้าหมายถึงอะไร พระพุทธเจ้าจึงทรงเทศนาว่า การหยุดคือการหยุดทำบาป หยุดเบียดเบียนผู้อื่น องคุลิมาลได้ฟังก็สำนึกผิด โยนดาบและนิ้วทิ้ง กราบแทบพระบาทขอขมา นาหังอาคมิกาวรังอากา เรามิได้มาด้วยเจตนาที่จะให้ร้ายใครเลย องคุลิมาลบวชเป็นพระภิกษุ บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ แม้จะถูกชาวบ้านทำร้ายเพราะความโกรธแค้นในอดีต แต่ท่านก็อดทนและให้อภัย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าใครจะเคยทำผิดพลาดมาแค่ไหน หากสำนึกผิดและตั้งใจแก้ไข ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้เสมอ จงให้โอกาสตัวเองและผู้อื่น ขอให้ญาติโยมจงเจริญในธรรม ระลึกเสมอว่า ทุกการกระทำย่อมมีผล จงทำแต่กรรมดี แล้วชีวิตจะพบแต่ความสุข อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตสงบและเป็นสุขยิ่งขึ้น สาธุ สาธุ